สวัสดีค่ะ ปกตินะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดมาดูช่อง Ridebuster ทีไรแล้วมาเจอกับเดือนเนี่ยเดือนก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แต่ว่าวันนี้หลายๆ คนสงสัยว่าอ้าวไหนบอกว่ารถรุ่นใหม่ไงทำไมถึงย้อนเทปให้ดูล่ะ ไม่ได้ย้อนเทปนะคะ วันที่ถ่ายทำเนี่ยเราถ่ายทำกันในปี 2565 แล้วนะคะ แต่ว่ารถที่เดือนจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือ Honda Civic FK หรือ Honda Civic Hatchback นั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึง Honda Civic นะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับ Honda Civic ที่เป็นในรูปแบบซีดานนั่นเองนะคะ แต่ว่า Honda Civic ซีดานในบางรุ่นนะคะ ก็มีความพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะคะ อย่าง Honda ที่หลาย ๆ คนรู้จักกันเป็นอย่างดีรุ่นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Honda Civic 3 ดอนั่นเองนะคะ ซึ่งนะตอนนี้ก็บอกเลยว่าเอ้ยราคามันก็ยังโอเคอยู่นะ ถึงรถจะเก่ามากๆแล้วนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Honda Civic โฉมตาโตนั่นเองนะคะ ซึ่ง Honda Civic ที่เป็นโฉมตาโตเนี่ยก็จะมีในส่วนของรุ่นคูเป้มาด้วย ซึ่งราคาก็ยังไม่ตกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในโฉมซีดานเนี่ยเราจะเรียกกันว่า Honda Civic FC นั่นเองนะคะ ซึ่ง Honda Civic ในโฉมของ FC เนี่ยก็มี Honda Civic ตัวนี้มาด้วยนะคะ ซึ่งโฉมนี้เราจะรู้จักกันในนาม Honda Civic FK นั่นเองนะคะ Honda Civic รุ่นใหม่หรือ Honda Civic FE นะคะ เพื่อนๆลองสังเกตได้เลยค่ะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ค่อยมีความสปอร์ตสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังสนใจรถที่ยังออกแนวสปอร์ตอยู่เดือนแนะนำคันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นความสปอร์ตที่ต้องเอ่ยถึงเลยนะคะ นั่นก็คือตัวสปอยเลอร์แบบนี้นั่นเองนะคะสปอยเลอร์เนี่ยเขามีตรงหลังคามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้มาให้ด้วย แล้วก็ถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยท้ายรถของรถคันนี้เขาจะออกแนว fastback มากกว่านั่นเองนะคะ ซึ่ง fastback เนี่ยคือรถสปอร์ตโดยแท้เลยนะคะเถิบลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตได้เลยนะคะว่าเขาจะมีในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันมาให้เบ็ดเสร็จเลยนะคะ ซึ่งตัวสเกิร์ตล่างนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black นะคะ ซึ่งมีให้รอบคันแล้วก็ถือว่าเป็นการวาง position ของตัวสเกิร์ตได้สวยมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เดือนชอบมากๆแล้วใน Honda Civic FE ไม่มีนะคะ นั่นก็คือตัว diffuser แบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ารถ FK เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตนะคะ ดังนั้นเนี่ย diffuser เนี่ยก็ทำมาให้เลยนะคะ แล้วจะบอกว่ารูปทรงเนี่ยสวยมากๆด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบแบบประทับใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือท่อไอเสียกลางแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น Honda Civic Type R เนี่ยเขาก็จะมีท่อกลางมาให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ทำมาให้นะคะ ดังนั้นเดือนรู้สึกว่า คือพอมองเข้าไปอ่ะแค่รถเดิมๆก็สวยแล้วอ่ะแค่รถเดิมๆก็แบบดูซิ่งดูสปอร์ตแล้วโดยที่ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเลยก็ น่าสนใจ มากันที่ด้านข้างของ Honda Civic FK กันบ้างนะคะ โอ้โห พอมาปุ๊บแล้วทำไมน้องช่างเตี้ยขนาดนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเขายังเน้นในเรื่องของความสปอร์ตนั่นเอง รถสปอร์ตมันก็ต้องดูเตี้ยๆแหละเนาะ มันถึงจะแบบดูเท่นะคะ เอาจริงๆเดือนรู้สึกว่า Honda Civic FC แล้วก็ FK เนี่ย น่าจะเป็นในส่วนของตัวรุ่นต้นแบบของ Honda ณ ปัจจุบันเลย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Honda เนี่ยเวลาเขาดีไซน์รถเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ wide and low นั่นเองนะคะ ก็คือกว้างและเตี้ย เดือนว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยอาจจะมาจากรถคันนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าดู เตี้ยจริงนะคะ แล้วก็กว้างด้วยนะคะ ความกว้างประมาณ 1.8 เมตร ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความสปอร์ตของเขาอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าตัวชุดแต่งรอบคันแบบนี้มีมาให้เลยนะคะ ก็ทำให้แบบรถเนี่ยมันดูแบบดูสปอร์ตมากๆนะคะ รวมไปถึงล้อแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วนี้นะคะ ตัวลายล้อแม็กเนี่ยก็สวยมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะทำเป็นแบบสี two-tone นะคะ มันจะทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลองสังเกตดูค่ะว่าแบบทั้งช่วงซุ้มล้อเอยหรือว่าช่วงความสูงจากพื้นถนนเนี่ยก็ถือว่าทำมาให้แบบค่อนข้างเตี้ยแล้วแหละ เอาถ้าเป็นเดือนนั้นเดือนรู้สึกว่าขนาดนี้กำลังดีแล้วเดือนไม่ต้องไปโหลดเพิ่มเลยอะแค่มองแบบนี้ก็แบบสปอร์ตแล้วอะ และถ้าพูดถึงรถแฮชแบ็กเมื่อไหร่นะคะ ก็จะนึกถึงในเรื่องของความอเนกประสงค์ของรถนั่นเองนะคะ ซึ่งรถคันนี้ก็ถือว่า สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะ พอเปิดมา จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของพื้นที่การเก็บของท้ายรถนะคะ ก็จะค่อนข้างพอๆกับ Honda Civic FC นั่นแหละ แต่ความพิเศษของมันนะคะ ก็คือในเรื่องของการพับเบาะนั่นเองนะคะ พอพับเบาะไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บของได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของรถแบบแฮชแบ็กด้วยนะคะ การพับเบาะโดยสารของ FK นะคะ ก็จะเป็นการปลดล็อกตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับรถทั่วๆไป เดี๋ยวขออนุญาตปีนนิดนึง อึ๊บ นะคะ นี่ก็จะเป็นการพับเบาะแบบนี้ถามว่าเรียบไหมก็ไม่ได้เรียบมากนะคะ ก็มีกระเดิดอยู่บ้างนะคะ แต่ก็เพียงพอต่อการบรรทุกของอเนกประสงค์นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการพับเบาะรถที่เป็นแบบอเนกประสงค์ของ Honda เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาจะพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ อย่าง Honda City ที่บ้านของเราเนี่ยนะคะ Honda City Hatchback เนี่ยเขาก็จะมีการยกขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ก็จะปรับได้ประมาณ 4 โหมด เป็นตัว FK เนี่ยจะไม่สามารถพับได้นะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วตัวโครงสร้างพื้นฐานของเขาเนี่ยก็คือมาจาก Honda Civic FC นั่นเองนะคะ ก็เลยไม่สามารถยกเบาะขึ้นได้ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะเดือน ขนาดเดือนมีรถแฮชแบ็กที่บ้านอยู่แล้วนะ เวลาเดินพับเบาะใช้อ่ะส่วนใหญ่เดือนก็พับแค่นี้จริงๆ ไม่ค่อยได้ยกอะไรสักเท่าไหร่ ภายในห้องโดยสารนะคะ สิ่งที่เดือนชอบมากๆใน Civic ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือความเตี้ยของมันนั่นเองนะคะ พอเข้ามานั่งแล้วแบบ ชอบอะคือรู้สึกว่าแบบมันเป็นหลุมลงไปอะคือปกติเนี่ยเวลาเดือนขับรถทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นรถแบบอเนกประสงค์หรืออะไรก็ตามเดือนอาจจะชอบปรับเบาะเตี้ยมากๆเลยนะคะ แล้วคันนี้ปรับได้แบบเตี้ยเนี่ยเตี้ยได้อีกอะคือเตี้ยจนแบบเดือนมองไม่เห็นไอฝากระโปรงข้างหน้าเลยนะคะ คือแบบถูกใจสายสปอร์ตมากๆนะคะ ในส่วนของตัวเบาะไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งคนขับเนี่ยจะปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ ส่วนคนนั่งเนี่ยปรับได้ 4 ทิศทาง แล้วเวลา เข้ามานั่งนะคะ นอกจากการที่ปรับเบาะได้เตี้ยมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เดือนชอบแล้วรู้สึกว่าบ่งบอกความเป็นสปอร์ตนะคะ นั่นก็คือการเดินด้ายสีแดงภายในรถนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงตัวเบาะเนี่ยก็จะมีการเดินด้ายสีแดงเพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะคะ ตรงแผงประตูเนี่ยก็มีการเดินด้ายสีแดงมาให้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือรู้สึกว่ามันเป็นรถที่แบบสปอร์ตจริงๆอ่ะ คือความรู้สึกการขับอ่ะเดือนรู้สึกแตกต่างจาก FE มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนไปขับ FE เนี่ยรู้สึกถึงความหรูหราพรีเมียมมากกว่า
ในเรื่องของการขับขี่นะคะของ Honda Civic FK นะคะ จริงแล้วนะคะ ถ้าเทียบในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่ารถคันนี้เป็นต้นแบบของ Honda Civic FE ในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของ FK เนี่ยเขาจะยังเป็นเครื่องยนต์ 1.5 turbo อยู่นะคะ รถคันนี้นะคะจะมีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 173 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิด 220 นิวตันเมตร จะไม่ได้แรงเท่ารุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าความแรงของมันขนาดนี้ก็คือเพียงพอแล้วแหละกับการขับรถแล้วแบบได้ feeling สปอร์ตนั่นเองนะคะ แล้วก็ feeling ความสปอร์ตอีกอย่างหนึ่งที่เดือนชื่นชอบมากๆใน FK นะคะ เพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยไอตัวท่อไอเสียของเขาเนี่ยก็จะเดินมาเป็นท่อกลางนั่นเองนะคะ แล้วเวลาเดือนแบบเหยียบคันเร่งเพื่อเร่งแซงปุ๊บ คือเดือนรู้สึกว่าเดือนได้ยินเสียงท่อไอเสียมานิดๆอ่ะโดยที่แบบเรายังไม่ต้องไปทำท่ออะไรเลยนะ แต่มันก็มีเสียงท่อเข้ามาภายในห้องโดยสารด้วยนะคะ เพื่อแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันรถสปอร์ตอ่ะมันรถสปอร์ตโดยแท้โดยที่แบบคุณไม่ต้องไปตกแต่งเสริมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ อีกอย่างนะในเรื่องของความประทับใจที่ชอบนะคะ นั่นก็คือ feeling ของช่วงล่างของรถ Civic FK นั่นเองนะคะ ก็คือรถคันนี้เนี่ยในส่วนของช่วงล่างเนี่ยเขาจะเซตมาค่อนข้างสปอร์ตเลยดีกว่า คือถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรถแบบขับขี่นุ่มนวลเนี่ยเดือนว่าแนะนำให้เพื่อนๆไปมอง Civic ตัว FE หรือ Civic รุ่นใหม่ดีกว่านะคะ แต่ถ้าใครชอบความดิบความเป็นสปอร์ตแบบแข็งแน่นหนึบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห FK เนี่ยตอบโจทย์มากนะคะ เพราะว่ายิ่งเวลาเราขับรถเร็วๆนะคะ ช่วงล่างแข็งๆแบบนี้มันทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการขับขี่ด้วยนะคะ อีกทั้งในเรื่องของตัวดีไซน์ของรถคันนี้เนี่ยเขาเป็นดีไซน์แบบ fastback นั่นเองนะคะ ก็คือท้ายสั้นหรือท้ายตัดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการ handling หรือการเข้าโค้งเนี่ยดูรู้สึกว่ามันค่อนข้างควบคุมรถได้ง่ายนะคะ ส่วนในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะคะ จะบอกว่าส่วนตัวเดือนนะย้ำเลยนะว่าส่วนตัวเดือนเนี่ยเดือนน่ะรู้สึกว่ารถคันนี้เก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้ดีกว่า Honda Civic FE นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ารถเนี่ยมันมีความเป็นสปอร์ต รถมันมีความลาดเยอะกว่านะคะ คือถ้า Civic FE เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองไปขับดูเนี่ยก็จะสังเกตว่ากระจกหน้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างตั้งชันนะคะ แต่ถ้าเป็น FK คันนี้เนี่ยเขาจะลาดแบบสปอร์ตมาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของการลู่ลม หรือการต้านลมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะคะ มันก็เลยทำให้การเก็บเสียงเนี่ยค่อนข้างดี ส่วนยางของรถคันนี้นะคะ ก็คือเป็นยางโยโกฮาม่าเดซิเบลเหมือนกับ Civic FE รุ่น RS เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของยางเนี่ยก็ถือว่าให้ยางแบบ โอเคนะ ให้ยางโยโกฮาม่ามาด้วยนะคะ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็บางคนที่ยังกังวลว่า รถมันออกมานานแล้วอะแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีอะมันจะสู้ FE ได้หรือเปล่า FE นี่แบบเขาจัดเต็มระบบ Sensing อะไรมาเลยนะคะ ก็จริงๆจะบอกว่า Honda Civic FK เนี่ยเขาก็มี Honda Sensing มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ซึ่ง Honda Sensing ที่อยู่ใน FK เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับสายตกแต่งหรือว่าชอบแต่งรถหานู่นหานี่มาเสริมนะคะ จะบอกว่า Honda Civic FK เนี่ยเขาเปิดตัวในประเทศไทยมาแล้วประมาณ 5 ปีนะคะ ดังนั้นในเรื่องของของเล่นชุดแต่งการตกแต่งการจูนรถอะไรเนี่ยโอ้โห รับรองว่าหาได้ง่ายมากๆนะคะ รวมถึงมันเป็นรถที่ค่อนข้างยอดนิยมแหละเนาะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการซ่อมบำรุงการหาอะไหล่อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะคะ
ถึงแม้ว่า Honda Civic FK นะคะจะวางจำหน่ายมาแล้วประมาณ 5 ปีนะคะ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดของมันที่เดือนได้เกริ่นไปเนี่ยบอกแล้วค่ะว่ารถคันนี้มันยังมีความน่าสนใจอยู่มากๆ เช่นเดียวกันนะคะและ Honda Civic นะคะมีการเปิดตัวมาแล้วทั้งหมด 11 Generation นะคะโฉมที่เดือนชอบมากที่สุดนะคะ บอกเลยค่ะว่าคือคันนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าที่มันเป็นรถแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ ดังนั้นในเรื่องการขนของเนี่ยมันก็จะขนของได้เยอะกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของรูปทรงความเป็นสปอร์ตของเขานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคัน ตัว diffuser ท่อกลางเนี่ยคือมีมาให้เสร็จสรรพอะถ้าเดือนซื้อรถคันนี้เดือนก็คงแบบใช้สภาพเดิมๆแบบนี้ไปนะคะ เพราะเดือนว่าแค่เดิมๆก็หล่อแล้วอะไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยนะคะโหแล้วส่วนตัวนะแบบเสียดายอะเพราะว่าเดือนอะเพิ่งออกไอตัว City Hatchback มาไม่นานเองนะคะ แล้วก็พอมาทราบข่าวจากทางพี่ๆ Honda ว่าตัว Civic Hatchback เนี่ยจะไม่เอาเข้ามาแล้วนะคะ เดือนก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะจะ turn ดีไหมเนี่ย จะแปลงน้องแดงที่บ้านเป็นคันนี้ดีหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อน แต่จะบอกว่ารถคันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าอย่าง Honda Civic ที่เป็นในโฉม Hatchback เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 3 ดอหรือเป็น Civic Coupe เนี่ย เท่าที่เดือนดูนะ ยิ่งถ้าแบบเป็นรถสภาพเดิมๆอ่ะ ราคาไม่ตกเลยนะคะ มีแต่ราคาแบบสูงขึ้น แล้วก็รถแต่ละคันเนี่ยหายากมากๆด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็กำลังจะกลายไปเป็นตำนานของ Civic ในแต่ละรุ่นนั่นเองนะคะ อย่าง Honda Civic คันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่กำลังจะกลายไปเป็นตำนานของ Honda Civic แล้วนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ฟังเรื่องราวของ Honda Civic FK มาแล้วแล้วสนใจแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะคะ บอกเลยค่ะว่าเพื่อนๆต้องรีบไปติดต่อที่โชว์รูม Honda โดยด่วนเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้dealer บางที่นะคะเขาก็ปิดรับไม่รับจองแล้วนะคะ บางสีเนี่ยก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยจำนวนรถเนี่ยเหลือน้อยมากๆนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังลังเลอยู่ว่า ฉันจะรอ Civic Hatchback ตัวใหม่เนี่ยบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องรอนะคะ รีบไปโชว์รูมแล้วไปติดต่อขอจอง FK เลยนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้กลายเป็นหนึ่งในตำนานของ Honda Civic เลยค่ะ